กฤษณะเสิร์ฟโอ้โห นี่ครับ
ลูกไปเร็วมาก
ก็ยังเป็นปัญหาอยู่
ครับ
การแก้ลูกเสิร์ฟของไทยเรานะครับ อินโดนีเซียยังมีปัญหาตรงจุดนี้ครับดูครับเสิร์ฟจี้เข้าไปที่ทางด้านของยูดี้นะครับเพอร์โนโมครับ
เสิร์ฟที่เข้าลำตัวเลย
ครับ
ครับ
เออ ยังได้อยู่นะครับตั้งมาดีหรือเปล่า
ไม่ได้เลยครับโอ้โหวิ่งไล่ถึงท้ายคอร์ต
โอ้โห
ถือว่าเสิร์ฟได้ดีครับกฤษณะ
ครับ รับยากมาก คราวนี้หยอดนะครับ
ครับ
ตั้งขึ้นมาได้ขึ้นแม่ ยังเหนียวครับไทย อ่าแต่ พยายามบล็อกนะครับแต่ว่าลูกนี้ออกครับ
ครับ
ดูจังหวะของซายิดที่ขึ้นนะครับแล้ว
อืมครับ
ไทยรองกลับไปได้แล้วเป็นสุภชัยคนเดิมเนี่ยแหละครับ
โดนขาเหมือนกันแต่ว่าออกด้านหลังครับ
ครับ โนริฟาวก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ โอ้โห
โอ้โห ลูกนี้เหลือจริงๆนะครับไม่สามารถที่จะรับได้เลย
ครับ ใส่ด้วยแรงด้วย
ครับ
ดูครับ คือคนรับเองก็ไม่รู้ว่าจะใช้ส่วนไหนดีในการที่จะ
ครับ
รับลูกเสิร์ฟ
เดาไม่ถูกครับ
ครับ โอ้โหแก้ยากจริงๆครับ
ครับ หมายว่าเสิร์ฟเร็วจนชักขาไม่ทัน
ครับ เสิร์ฟจี้เสิร์ฟตรงแล้วฝังด้วย
ครับ
โอ้โห อ้าว
ลงนะครับ
แม่
โหเร็วมากเกมเร็วครับ
เป็นแต้มของไทยนะครับ ผู้เล่นอินโดนีเซียพยายามจะบอกว่าออก
ครับ
ดูครับ อืม ครับตั้งขึ้นมาได้ดูครับทำได้ดีแค่ไหนเลือกแล้ว โอ้โหเนี่ยครับนิ่งจริงๆครับ พอนิ่งจังหวะแรกแล้วเดี๋ยวเราสามารถเล่นต่อแล้วก็กลับไปนะครับเล่นงานทางด้านอินโดนีเซียได้เลย ก็เป็นอีกเซตหนึ่งของไทยครับสิบห้าต่อสาม
เกมรับดีครับวันนี้
ครับ โอ้โห หมดสิทธิ์ที่จะทำอะไรต่อเลยครับมาที่บริเวณหน้าขาเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ เหมือนเป็นเส้นขนานมาอย่างดี
ครับ ครับ อืม อืม เริ่มจะเห็น
ใช่ครับ
จุดช่องโหว่นะครับของอินโดนีเซียครับ โอ้โห
วันนี้เหลือเกินจริงๆนะครับกฤษณะ
แม่ เสิร์ฟแม่นมากครับครับ คราวนี้ ลองกลับมาได้ครับจูดี้ ล้นครับ ไทยได้เลือกได้หยอดโอ้โห ครับ นี่ครับ อย่างที่คุณวิรัตบอกนะครับว่าบอลแรกของอินโดนีเซียไม่ค่อยดีจริงๆ
ครับ เปิดลูกแรกไม่ค่อยดีครับ
จะขาดขาดเกินเกิน ครับ นี่ครับจังหวะนี้ก็ล้นนะครับ คราวนี้ ทะลุตาข่ายมาได้ครับ
ครับ ดูเห็นกฤษณะจะเสิร์ฟย้ำจุดเดิมนะครับ
ครับ จะไม่ค่อยเปลี่ยนวิธีเท่าไหร่นี่ครับ
ครับ
จะบริเวณนะครับจุดเกรงใจพอดี
ครับ โอ้มาเหมือนเดิมนะครับ
โอ้โห
เส้นทางเดิม
อยู่ดียอมเลยครับจังหวะนี้ <laughs> เสียดายครับอยู่ดี สิบสี่ต่อเจ็ดครับ พยายามที่จะเน้นให้ข้าม เป็นแต้มของไทยครับแล้วก็เอาชนะไปอย่างเด็ดขาดครับ
ครับ
สามต่อศูนย์ทีม
ถือว่าทีมไทยชนะอินโดนีเซียด้วย ทีมสามต่อศูนย์ทีมนะครับ
สามต่อศูนย์ทีมครับสวยงามจริงๆนี่คือการแข่งขันนะครับในทีมชุด
ครับ
B และก็ C ครับ นะครับ